งอเลยพี่น้องเอ้ย มันเจ็บ
สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้องแขนเบื่องอยู่ มันจองจองอยู่
นวด นวดอยู่พี่น้องมันหักทายาอยู่ไปซื้อยามาให้เพิ่นแล้วไปปากซองกับน้องอี
อืม
พากันไปซื้อยา
อืม งัวเทิกเออเขาจะมีงัวเทิกเนาะ มันย่อนบ่ได้ คัน คันนอนอยู่เฮาโคตรเมียนำมันก็บ่เจ็บ
อืม
มันเข่งเลยคันมันปั๊บโลดคันไปมันพิษโบกกัน มันไป นะคันเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกก็ได้มื้อก็ได้มันก็สิลง
ย้อนลงก็บ่ได้เลยบ่ยาย
อืมมันเข่งมันจอง
จะว่าอั่นพี่น้อง เอฟ ซี ว่าสิทนเจ็บให้หยังคือบ่ไปหาหมอไปให้เพิ่นฉีดยมฉีดยาให้เพิ่นว่า
ฉีดก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเขาผัดซักยาดีเสนมันก็พิษกระเพาะ
เคยซักแล้วแม่นบ่
อืมเคยซักแล้ว เจ็บน้ำลังน้ำงอนนี่เด้มันเข่งไปปิดไปซักแล้วห่วยกระเพาะวื้อกันแล้ว
อืม
ปรากฏว่าน้าปึงขึ้นแล้วนะ
อืม
ขับขึ้นนั่นแหละ
อืม
ก็บ่ลงแล้วบาด หึงจนสามสี่เดือนจังเลยลง
อืม
กินหากใหม่หากตอกกินสารพัดไปเบิดแล้วเขาก็บ่อยาก
ก็สิสมเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องสมเทียบให้ฟัง สมเทียบให้ก็คือ
อยาก
สาวน้ำมนต์มันใส่น้ำเกลือบ่ถูกหั้นแหละพี่น้องก็จนใส่สโลมหั้นแหละพี่น้อง
อืม
มันก็ยานี่คือกันมีผู้ถือ คือกันกับครีมหั้นแหละพี่น้องผู้หนึ่งทาถูกผู้หนึ่งทาบ่ถูกอันนี้คือกันยาดีเส้นนี่ก็คนอื่นซักอาจสิลงสิยานลงยานน่ะแท้แต่มันก็มาแพ้บ่อนอื่นเฮามาแพ้กระเพาะกระแพงเฮา
อืม แพ้กระเพาะ มันแพ้กระเพาะแพ้เขาก็เว้ามันพิษกระเพาะ
อืมเขาเจ้าก็สิบอก
ค่ะ อืมพ่อคันเฮามันดื้อซักกะเฮาพี่แหล้วบาดนี้แฮงบ่อยากเข้าแฮง
แหก็สิตายซ้ำแล้วก็เลยว่าพังเบิ่งซะก่อนพี่น้องนวดเส้นนวดเอ็นพังเบิ่งซะก่อนก็ซื้อยาเออ
โซ่อืม นวดไปนะอืม
หากถามว่าเจ็บบ่เจ็บ
อืม ถ้าเจ็บก็เจ็บอยู่คันเฮา คันเฮาเมียนถือกันนะก็บ่เจ็บ
อืม
อืม คันเฮาบ่หย่อนบ่หยังค่ะพอกอดพอจับนี่แล้วก็บ่เจ็บ
มันอยู่ในข้อมันนั่นแหละพี่น้อง
อืมในของมันเฮ็ดก้องจ้องอยู่มันเข่งแล้วนี่ คันเฮาสิเอาแขนลงมันก็เข่งปั๊บโลดมันเฮ็ดตองจ่องอยู่ มันก็เจ็บปั๊บโลดแหม
อืม ปลาผัดปลาแห้งแน่เนาะ
อืมตามแห้งแล้ว แต่ว่าคอยท่าไปมันสิบ่ย่านไปบ่
อืม
อืม มีแต่ยาหายาพื้นเมืองแล้วมาทาซะก่อนมา ยังซะก่อน มันสิบ่เซาบ่ เฮาบ่ไปลกหญ้าเฮาบ่ไปเฮ็ดเวียกมันสิบ่ลงบ่
อืม
อืม
พังไปหั้นแหละมันบ่ไข้ก็จั่งไปกวดไปเช็กเบิ่ง
อืม
มันหลุดโบกบ่หรือมันหยังหรือมันจั่งใด
บ่มีแนวหลุดนะคันเว้าพื้นห้องบ่ได้ลบบ่ได้พิจัง
อืม
กับขี้ดินว่านี่แม่ก็บ่ได้โจม
อืม
อืมบ่ได้โจมห้องคิดว่าห้องมันห้องไปมื้อซืนนี่มันสิมันสิคัดๆอยู่เด้ไปโจมขี้ดินน่ะเด้ใส่บ่อนคันหน้ามันเปให้เด้นางน้ำโลดนะ
อืม
น้ำพะบ่ทั่วให้แม่ก็โจมสามก้อนหนึ่งดอก
อืม
อืมโจมใส่สามสี่ห้าหกก้อนนั่นแหละก็โจมใส่สองบ่อนสามบ่อนนั่นแหละก็ประมาณฮอดสิบก้อนเนี่ยก็ก้อนน้อยๆดอก
อืม อืม
สามารถโจมได้ก็บ่กะว่าบ่เป็นหยังหั้นนะ
อืม
ของบ่มามันก็บ่ได้เป็นหยังตื่นมามื้อใหม่หั้นเด้
อืม
ไปชี้คัดๆจักหน่อยในแขนเอ๊ะว่าไปมื้อนี้ไปเลาะมื้อนี้ล่ะไปเลาะให้มันทั่วซะละสิมื้อนี้บ่ลกไปบัดหญ้าปัดจนพูนจีพีนน่ะเลยลกซะหญ้าใส่เอียนสูงๆน่ะมันสูงกว่าเขาเลยไปดึงซะไปดึงก็บ่ได้เจ็บได้ปวดได้ไสดอก
อืม
มายามมาแลงพีบัดสินอนแล้วชี้คัดๆบาดนี้
อืม
ชี้คัดๆเหยียดเหยียดแขนก็บ่อยากได้บาดนี้ก็เลยนอนมันก็ต่างปกติว่าจะซะเฮาติงผิดโบก็บ่ได้ติงหยังก็บ่ได้คันเฮาเฮ็ดซื่อๆก็แบบอันนั้นก็ธรรมดาเฮาบ่ติงนี่ก็ก็พออยู่ได้ก็บ่มันก็บ่เจ็บ
ยื้อมัดผมก็บ่ได้เด้พี่น้องบ่แม่นเจ็บน้อยๆเด้พี่น้อง
อืม มัดผมก็บ่ได้สิเอาขึ้นมามัดมัดก็บ่ได้จะว่าป้า
ไปผิดหลอกนั่นแหละเนาะจะว่าเจ็บขนาดนี้
จ้ะห้องลกหญ้าเฮาไปเจ้าไปเด้มันครึ่งนี่นี่จักสิจักมันนี่แหละจะพิษหลอกได้ไดบ่จัก
ไปผิดตัวใดเด
จะมาเข่งเอากระดอกเนาะ
อืมจังว่ามาจ่องกะดักกะดอ
อืม
ไผก็เคยเป็นอยู่บ่เนาะอืม
จากเราลุกมายามนอนกลางคืนก็เราเหยียดแขนก็
ป้าอีนางเลาว่าเลาเป็นอยู่ คือเราเว้าให้เจ้าฟังหั้นแหละ
อืม
หากก็ได้ดึงก็บ่ได้พี่เอ้ยซูนหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ อยากเฮ็ดคือพี่บอกน่ะสิว่าเอาให้เพิ่นนอนเหยียดคิงนิ่งอยากเฮ็ดคักๆก็โอ้ก๊กๆๆๆๆก๊กๆๆๆอยู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้พี่ซัง
คือคือมันสิหัก
คือแขนสิหลุดออกจากกันนี่
เออนี่นะจุดนักอะไรนี่แหละมันเข็นร่วมอยู่นั่นนี่
น้ำแข็งก็เอามาประคบให้แล้ว น้ำเย็นพี่น้องบ่แม่นน้ำแข็งมาประคบลองเบิ่ง
แล้วคนว่าน้ำเย็นใช่บ่
อืมทุกคนเอาน้ำแข็งเอาหยังใส่
ให้มันไหม้ออกบ่ มันอะไร มัน มันจุดนักของบีบแห้งแล้วเถื่อกัน มันก็ช่องสมือไปมันก็สิเศร้าไปแต่ว่า มันเฮากับ ห้องบ่เคยจักเถื่อ นกหยากูปีมากับบ่ได้เป็นผีช้างมีแต่ เป็นมือชี้แข็งๆเฮากำเบิดมือหั่นนี่นะ
อืม
แต่มันก็ไปชี้มือชี้จังๆบ่แม่นสิไปเจ็บแขนเจ็บคอ อันนี้พอไปเจ็บ ไปมา อืม
ไผนั่งหน้าบ่
อืม ไปหมักลำไยบ่ไปจักแม่นบ่ ไปยังนาง
โอ
โอ้ย
้
แล้วสาวกับแขนจอง ไป
เออเอาขึ้นมาแน่ล่ะ
อืม
แขนจองไปใช้บ่ได้นางเอ้ย
โอ้ยไปลุก
ย่อก็บ่ได้ยกก็บ่ได้นี่
แขนจอง อืมอืมอืมแม่งอันนี้กันนะ โอ้
ไปหมกไปหมกลอยไปหมก
พระเจ้าไปเที่ยวเบิดได้นะลูกไปนี่ก่อนนะไปไทยปากกะตังกระตุก
แม่เฒ่าพาอำลำไยออกมาให้กินพี่น้อง นวลหลานเนาะ
อืม มันเป็นไง
ยืนอยู่ ฝนก็สิตกด้วยนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่พร้อม บ่ได้สิจักดิพี่น้องเอ้ยตกแล้ว พวกไปไถสวนนี่เป็นจังไดเนาะ แม่นบ่ได้เอาอยู่มื้อนี่ไถสวนมังมูกับไถอันนี้ซุเพิ่นเพิ่นบ่เคยเด้
อืม
ไถสวนน่ะยังว่าไถอันนั้นไปโลด อันนี้ผัด มันต้องได้เฮ็ดน่ะเป็นคู่ให้เขาคักๆได้นะ คู่น้อยเขาเจ้าก็บ่ได้เอาได้นี่หรือจังใดคนบ่เคยไถจักเทื่อ แต่พานไถยังได้ไถเบิดกูพาน คึมพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ สมฮ้อนกระดอกกระเดี่ยกระดักกระดอแท้มื้อนี้
คันบอกนั่นนั่นนี่พระเจ้าชวนนะบอกมาก่อน
อืมใครแน่แต่ว่าไปไถสวนแรกนี่ก็
อืม
ไปสวนพี่น้องเบาใจพี่น้องเอ้ย
อืม
ลูกหลานเขาเจ้าเขาเจ้าบ่มักเขาเจ้าสิตีเอากัน
อืม เกิดนั่นน่ะนั่นนี่เนาะ
อืม เขาเจ้าสิบอกกัน สิเว้ากันในนามกันนามปู่เฮาเลยเนาะ
อืม
นางสิบอกลูกบอกหลานแล้วเราบ่มักตัวใดก็ดี
อืม นั่นฮะ
อืม
มันก็ถือหรือแพงหมอไปจะก้อนเผื่อให้คนติดต่อ
<laughs> ถึงแล้วแพงก็เอาไปซะก่อนแล้วตกกันยังไทยบ่คล่องบ่แคล่ว
อืม
ตาอีแม่อีเฒ่าซะมาจ่อยแห้งแท้แน่ไปบาดนี่
อืม มันจะตายเหรอนี่
มันสิตายแล้ว
อืมนั่นก็ชีวิตมันสิเสียนะ
หากเอาหญ้าให้กินคุมื้อได้แหละพี่น้องก็บ่ได้ถิ่มได้ปามันได้แหละ เบิ่งคักๆนี่เฮือนแม่บักเต้นี่สิบ่ซ้ำตัวจูมน้อยส่ำใดนี่ เนาะแม่
อืม
จูมน้อยนี่งามแต่ต้องอ้อยอยู่
ยุ่มหน่อยนั่นบ่ได้ตีใหม่ปักเต คือว่า
มาเด้อมาเด้อไปยืนเฮ็ดหยังอะน่ะ
เขาจ้องเห็นได้มันเลย ทางหน้า
อืมของ
ทางหน้าจุ่มหน่อย
ราชขึ้นที่เกี่ยวเขาแล้วเดือนหนึ่งอย่างนี้แล้ววะ
นั่งแต่ห้องน้ำมาทางหน้า เอาเมียนให้ เขากินเนี่ยนะกูมาแต่ หมดยำยาบ ไข่ยำยาบเลยมันขั้น อยากให้มันไก่อีน่าเลย
มันสิมาใกล้จะบ่ไปยืนข้องทางหาพ่อใหญ่มันจะบ่
อันนี้แต่
เจ้าก็เบิ่งกว่าขนาดน่ะ เห็นผู้เดียวอยู่ผู้อีอีอยู่พี่น้องเอ้ยซ้ำนี้เลยเด้อพี่น้อง